ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการสนทนาปัญหาสุขภาพนะคะ วันนี้มาในลุคใหม่นะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะมาคุยกันนะคะ ถึงเรื่องที่เป็นประเด็น ของข่าวนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยว ขอแชร์หน้าจอที่จะแชร์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ เป็นสารพิษที่มาจากเชื้อรานะคะ ก็คือเป็น อะฟลาท็อกซินนั่นเอง เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ ก็คืออะฟลาท็อกซินนะคะ เป็นสารพิษจากเชื้อรานะคะ น่าจะไม่ใช่อันนี้ เปิดอันนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตแชร์ น่าจะเป็นอันนี้ดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เป็นอะฟลาท็อกซินนะคะ น่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะคะ ตัวอะฟลาท็อกซินเป็นสารพิษที่เกิดจากเชื้อรา นะคะ มักจะปนเปื้อนในอาหารนะคะ ที่เขาบอกว่าตรวจสอบพบอะฟลาท็อกซิน ในข้าวที่ เก่าๆแล้ว นะคะ คุณสมบัติของมันนะคะ อาจจะพูดคร่าวๆ เพราะอันนี้อาจจะ ยากไปนะคะ สรุปว่ามันมี 4 กลุ่มนะคะ แบ่งเป็น4โครงสร้างคือ B1 B2 G1 และ G2 นะคะ มันจะมีเหมือนฤทธิ์คล้ายๆกับยาต้านการแข็งตัว นะคะ ของเกล็ดเลือดนะคะ ที่เราพูดไปใน EP ก่อนๆนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยนะคะ มันละลายน้ำได้นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วก็ละลายในคลอโรฟอร์ม เบนซิน อะซิโตนนะคะ สิ่งที่อันตรายก็คือว่ามันทนความร้อนได้สูงมากนะคะ 260 องศาเซลเซียส แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าไปตากแดด นะ มันจะสลาย เพราะฉะนั้น อาหาร แห้งๆที่ชื้นเนี่ยนะคะ ตัวนี้จะชอบ แต่ว่าอาหารที่มันตากแดดอยู่สม่ำเสมอก็จะปราศจากอะฟลาท็อกซิน ค่ะแหล่งที่มาอย่างไรนะคะ มันก็มาจากเชื้อราแหละ นะคะ เชื้อราที่เขาเรียกว่า Aspergillus flavus นะคะ หรือ Aspergillus parasiticus มี2 สปีชีส์นะคะ เป็น รานะคะ ที่ปีสีเขียวๆหรือเหลืองอ่อนๆนะคะ พบทั่วไปในอาหารแหละ แล้วก็โดยเฉพาะอาหารทางการเกษตรนะคะ หรือว่าพบ ในประเทศแถบร้อนชื้นนะคะ ตัวอัลฟาท็อกซินเนี่ยนะคะ มักจะปนอยู่ในอาหารพวกแป้ง ผลิตภัณฑ์จากแป้ง เช่นแป้งข้าวสาลี แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด แป้งมันสำปะหลัง แป้งเท้ายายม่อมนะคะ หรือพวกถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงดิบ ถั่วลิสงคั่ว นะคะ ที่มันชื้นๆ เนยถั่วลิสง กากถั่วลิสง แล้วก็อาจจะมีในข้าวโพด มันสำปะหลังนะคะ ผักผลไม้อบแห้งก็มีเหมือนกันนะคะ พริกแห้ง พริกไทยงา เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ถั่วอื่นๆค่ะ อันตรายของมันก็คือ มันจะทำให้เกิดอาการของ Reye Syndrome นะคะ Reye Syndrome นี้ก็คือมีอาการชักแล้วก็หมดสติได้นะคะ จะทำให้ตับ และสมองผิดปกตินะคะ น้ำตาลในเลือดลดลง สมองบวม แล้วก็มีการคั่งของไขมันนะคะ เช่น เกิดไขมันคั่งในตับ ในไต หัวใจและปอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อันตรายนะคะ แต่ว่า Reye Syndrome เนี่ย มักจะเกิดกับเด็กมากกว่านะคะ แต่ผู้ใหญ่ มักจะ ทำให้ตับถูกทำลาย แล้วถ้าสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นมะเร็งตับได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำให้เกิดชักหายใจลำบาก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเขา จะ รับซื้อพวกอาหารแห้งพวกนี้นะคะ เขาก็จะมีการกำหนดเกณฑ์ว่า จะต้องไม่มีสารพิษนี้หรือมีสารพิษนี้น้อยที่สุด นะคะ อย่างองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะเขาก็กำหนดว่า ให้มีเพียงแค่1ไมโครกรัม1ไมโครกรัมน้อยมากๆค่ะ แล้วก็วิธีป้องกันนะคะ ก็คือเรา อาจจะต้อง ใช้ด่างหรือคลอรีน นะคะใช้ด่างหรือคลอรีนในการทำลาย นะคะ เพราะฉะนั้น เราควรจะ ทำอาหารเราอะนะคะ ให้ ปราศจาก ความชื้น นะคะแล้วก็ ตรวจสอบอาหารแห้งนะคะไม่ให้มีสารพิษนี้ขึ้นมาเจือปน ค่ะ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับ ในแง่ของการคุยกันเรื่องอะฟลาท็อกซิน นะคะ ก็ทบทวนกันนะคะอะฟลาท็อกซินเนี่ย เป็นสารพิษจากเชื้อรานะคะกลุ่มแอสเปอร์จิลัสนะคะ ซึ่งมันจะทนความร้อนมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปตากแดดอะไรเงี้ยก็จะ พอที่จะทำลายได้นะคะแต่ก็ต้องเป็นแดดที่แรงๆนะคะ ภายใต้แสงอุลตราไวโอเลตนะคะ แล้วก็ มักจะนะคะ มักจะ เกิดขึ้นนะคะใน อาหารพวก วัตถุดิบทางการเกษตรนะคะอาหารพวกแป้ง นะคะถั่วลิสง นะคะข้าวโพด เนี่ยนะคะ อันตรายก็คือจะทำลายตับและสมองนะคะ ก่อให้เกิด ไรซินโดรมนะคะกับเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็ ทำให้เกิดไขมันในตับ แล้วก็พัฒนาเป็นมะเร็งตับในผู้ใหญ่ นะคะวิธีป้องกันก็คือต้องตรวจสอบนะคะอาหารแห้งของเราให้ดีนะคะถ้ามีความชื้น นะคะหรือเก็บไว้นาน นะคะเรารู้สึกว่ามันชื้นๆนะคะหรือลักษณะผิดปกติไปเนี่ยนะคะ ก็ให้ทิ้งไป นะคะ ตัวเชื้อรานะคะแอสเปอร์จิลัสเนี่ยมันจะมีสีออกเขียวๆเหลืองๆเพราะฉะนั้นถ้าวัตถุดิบ ของเราสีออกแบบนั้นนะคะ ก็อย่าเสียดายนะคะ ทิ้งไปเลย นะคะ ก็ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยว สัปดาห์หน้านะคะ เราก็ จะมาพบกันใหม่ ก็จะดูก่อนนะคะว่ามี เรื่องราวอะไรนะคะ ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังกับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ไลฟ์ผ่าน YouTube นะคะ ถ้าท่านใด มีคำถามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ inbox มาได้นะคะ หรือว่า สามารถผ่านมาทางเพจนะคะหอพักสตรีบ้านดิวถนอมได้นะคะแล้วเราก็จะมีคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ดีๆเหล่านี้นะคะ ตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเข้าสู่ ฤดูฝนแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าแดดก็จะน้อยแล้วนะคะ อาหารแห้งของเราอ่ะก็ต้องระมัดระวังให้ดีเก็บให้ดีอย่าให้ชื้นนะคะ พวก หัวหอมกระเทียมนะคะถั่วลิสง นะคะ พวกแป้งต่างๆนะคะ ถ้า ที่เก็บที่แห้งนะคะก็อาจจะ ป้องกัน เชื้อรา ที่ว่านี้ได้ นะคะ และสิ่งสำคัญก็คือว่า อย่าบริโภคอาหารเหล่านี้นะคะถ้ามีลักษณะผิดปกติไปนะคะแม้ว่าเป็นเพียงแค่บางส่วนยกตัวอย่าง ขนมปังนะคะ1แผ่น1แผ่นนะคะ มีส่วนเขียวๆเหลืองๆสักประมาณมุมหนึ่งนะคะบางคนก็บอกเอ้ยเสียดายเสียดาย เอามุมที่เขียวๆเหลืองๆ ออกไป <laughs> แล้วก็ กินส่วนที่เหลือ อันนั้นก็เสี่ยงเหมือนกันนะ มันอาจจะมีอัลฟาท็อกซินน้อยอยู่แต่ว่าถ้าคุณทำแบบนี้นานๆอ่ะ นะมันก็สะสมนะคะแล้วมันก็ จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันนะ นะคะ ก็คือจะบอกว่าดูแล้วมัน ไม่คุ้ม นะคะกับการทิ้งขนมปัง ที่ขึ้นรา นะคะ1แผ่นกับการที่เราจะต้องไป รักษาถ้าตับเราเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น โอเคค่ะ ก็ หมดเวลาแล้วแหละนะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็เดี๋ยวมาชมกันในเพจได้นะคะถ้าชอบให้ไลฟ์สดแบบนี้นะคะก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคะเพราะว่าบางทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิดีโอ นะคะแต่ไลฟ์สดนี้เดี๋ยวก็บันทึกเป็นวิดีโอแล้ว ก็จะโพสต์ให้ดู ย้อนหลังได้นะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ บางที่ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมนะคะ ก็ ดูแล ทรัพย์สินด้วยเนาะ นะคะ เพราะว่า เวลาน้ำท่วมเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน แล้วก็ บางทีอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงน้ำท่วมบางทีก็จะมีโรคบางอย่างที่มากับน้ำที่สกปรก เนาะเคยพูดไปใน EP ก่อนๆแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครอยากฟังก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หมดเวลาจริงๆแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ